อยู่คนเดียวอยู่ลำพังว่าเว อยู่บนเตียงกับตัวเองว่าเว ไม่มีเธอฉันเดียวได้ ว่าเว อยากมีใคร ที่จริงใจว่าเว ขอนอนรอ คอยนานแล้วรอมานานยังหาไม่เจอ คนดีๆอยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้ สุดท้ายเราคงต้องยืนเวว่า ไม่เจอแล้วคนที่เราตามหา
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการประมาณค่าแบบช่วงนะคะ โดยที่อาจารย์จะให้โจทย์มาคือ สายการบินแห่งหนึ่งมักจะมีจำนวนที่นั่งที่ว่างในการบินแต่ละเที่ยว และทราบว่าค่าเฉลี่ยแบบมีมาตรฐานจำนวนที่นั่งว่างเป็น 4.1 ที่นั่ง จึงสุ่มตัวอย่างเที่ยวบินที่เคยบินในปีที่แล้วนะคะมา 225 เที่ยวบิน และคำนวณหาจำนวนที่นั่งโดยว่างโดยเฉลี่ยคือ 11.6 ที่นั่งต่อเที่ยวบินนะคะ จงประมาณจำนวนที่นั่งต่อเที่ยวบิน ที่ว่างโดยเฉลี่ยต่อเที่ยวบินคือ 1 เที่ยวที่ระดับความเชื่อมั่น 90% นะคะ
รอมานานยังหาไม่เจอ คนดีๆอยู่ที่ไหนใครจะไปรู้ สุดท้ายเราคงต้องยืนเวว่าไม่เจอแล้วคนที่เราตามหา ก่อนนอนก็มีแต่เงาตื่นมาก็ยังต้องเช้ายังหาไม่เจอ อยากมีสักคนที่คอยห่วงหา เฝ้ารอทุกคืนจนใจอ่อนล้า ไม่มีสักคนหนึ่งไม่เจอสักคนหนึ่ง อยากเจอสักคนหนึ่ง สุดท้ายเราคงต้องยืนเวว่าไม่เจอแล้วคนที่เราตามหา ก็ตอนนี้เธออยู่ไหนจะไปถามใครก็ไม่มีใครรู้ สุดท้ายแล้วคนที่เราตามหา ผ่านมาเมื่อเราไม่ต้องไขว่คว้า จะมีไหมวันหนึ่ง จะเจอไหมคนหนึ่งต้องเจอสักวันหนึ่ง
ทิ้งไว้เป็นทาง ยังคงไม่จาง ถึงแม้ดูเหมือนจะนานคนยังคงอยู่ฝังลึกตรงนี้ในใจ
จากโจทย์นะคะเราจะหาค่าได้ว่า x bar จะเท่ากับ 11.1.6 นะคะ ส่วน alpha จะเท่ากับ 0.10 แล้ว alpha หาร 2 จะเท่ากับ 0.05 ส่วน f เป็นค่าเบี่ยงเบนจะเท่ากับ 4.1 และ n จะมีค่าเท่ากับ 225 นะคะ แล้วมาวิธีทำนะคะ เราจะใช้เป็นสูตร มิวเท่ากับ x bar บวกลบ z alpha หาร 2 คูณ s ส่วน root n นะคะ มีอะไรคะ
อาจารย์คะแล้วทำไมต้องเลือกเป็นสูตรนี้อะคะ
เพราะว่า สูตรนะคะ คือ n ตัวนี้จะเท่ากับ 225 จะมีค่ามากกว่า 30 จะเป็นกฎของสูตรนี้นะคะ คือ n ถ้า n มีค่ามากกว่า 30 จะต้องใช้เป็นสูตรเปิดตาราง z ค่ะ ค่ะ จะมาแทนค่ากันเลยนะคะ x bar จะแทนค่าด้วย 11.6 นะคะ ส่วน z alpha หาร 2 เราจะเปิดตาราง z จะได้เท่ากับ 1.645 ส่วน s จะเท่ากับ 4.1 ส่วน n จะเท่ากับ 225 นะคะ เราก็จะมาเริ่มทำจากในวงเล็บคือถอด root n ก่อน n จะเท่ากับ 225 ถอด root n ออกมาจะได้เท่ากับ 15 นะคะ แล้วก็เอา 4.1 หาร 15 เราจะได้ 0.27 เสร็จแล้วเราจะมาทำเป็นเอา 1.645 คูณ 0.27 จะเท่ากับ 0.44 แล้วเราจะมาบวกลบ 11.6 11.6 ลบ 0.44 จะเท่ากับ 11.16 นะคะ แล้วก็ 11.16 บวก 0.44 จะเท่ากับ 12.04 ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่าจำนวนที่นั่งต่อเที่ยวบินที่ว่างโดยเฉลี่ยคือ 11.16 ถึง 12.04 ที่ระดับความเชื่อมั่น 90% ค่ะ
ความจริงที่ไม่งดงามความงามที่มันไม่จริงความสุขที่ใจต้องการที่สุดมันคืออะไรความจริงที่ไม่งดงามความงามที่มันหายไปความเจ็บก็กินหัวใจ
เข้าใจไหมคะ
ไม่ใครเข้าใจฉันบ้าง
ค่ะ ส่วนโจทย์ข้อที่ 2 นะคะ จะเป็นเรื่องการทดสอบสมมติฐาน จะมีโจทย์ว่าผู้จัดการโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง คาดว่าปริมาณวัตถุดิบเฉลี่ยที่ใช้ในโรงงานจะไม่ต่ำกว่า 880 ตันต่อวัน จึงเก็บข้อมูลปริมาณวัตถุดิบที่ใช้ต่อวันมา 50 วัน คำนวณได้ปริมาณเฉลี่ย 871 ตันต่อวัน ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 21 ตัน การคาดคะเนของผู้จัดการถูกต้องหรือไม่ ที่ระดับนัยสำคัญ 0.05 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งวิธีทำเป็นตั้งสมมติฐานกันนะคะ
ความเจ็บก็กินหัวใจ ไม่ใครเข้าใจฉันบ้าง วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอกแล้วทำไมไม่ใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะมันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้ายก็โดนบ่น สุดท้ายก็โดนด่า แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างในและยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ ว่าเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดิมเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน เพียงต้องการแค่ใครสัก
ค่ะ เราจะมาแสดงวิธีทำกันนะคะ โดยจากโจทย์เราจะแทนค่าได้ดังนี้นะคะ คือมิวจะเท่ากับ 880 x bar จะเท่ากับ 871 ส่วน s จะเท่ากับ 21 n เท่ากับ 50 และอัลฟาจากโจทย์จะกำหนดเป็น 0.05 นะคะ แสดงวิธีทำโดยขั้นตอนที่ 1 h 0เราจะตั้งสมมติฐานเป็นมิวจะมากกว่าหรือเท่ากับ 880 ส่วน h 1มิวจะ น้อยกว่า 880 นะคะ ส่วนขั้นตอนที่ 2 อัลฟาจะเท่ากับ 0.05 และขั้นตอนที่ 3 เราจะมาแทนค่าในสูตรกันนะคะ จะใช้เป็นสูตร z เท่ากับ x bar ลบมิว ส่วน s root n นะคะ จากโจทย์เราแทนค่าก็จะได้เป็น 871 ลบ 880 ส่วน 21 root 50 นะคะ จะได้เท่ากับลบ 3.03 ส่วนมาขั้นตอนที่ 4 นะคะ เราจะมา วาดเป็นภูเขานะคะ จะแบ่งเป็นตรงกลางจะเป็น0แล้ว จากโจทย์นะคะ เราจะใช้เป็น h1 คือเราจะใช้เป็นน้อยกว่า 880 เราก็ต้องทำฝั่งซ้ายมือให้เป็นค่าลบนะคะ จะเป็น จากโจทย์เราจะเปิดตาราง z เท่ากับลบ 1.64 แล้วเราจะหาค่าได้จากสูตรเมื่อกี้นี้ก็คือลบ 3.03 ก็ต้องอยู่ทางซ้ายมือ 1.645 จากที่เราคำนวณได้แล้วนะคะ เราจะมาเป็นสรุปขั้นตอนที่ 5 คือปฏิเสธ H0 คือปริมาณวัตถุดิบนะคะ เฉลี่ยที่โรงงานนี้ใช้แล้ว จะน้อยกว่า 880 ตันต่อวัน หรือสิ่งที่ผู้จัดการคาดไว้ไม่ถูกต้องที่ระดับอัลฟา 0.05 นะคะ มีอะไรสงสัยไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกทางก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน